สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับน้องหอมอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของตัว สี่ประตูนะคะ Prerunner ตัวนี้จะเป็นรุ่น Entry นะคะราคา เจ็ดแสน อ่ะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้จะแพงกว่าเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทถ้ารุ่น Entry เกียร์ธรรมดาก็จะถูกกว่านี้ ห้าหมื่น บาทก็อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่าก็เป็นตัวใหม่แล้วนะคะได้ไฟ แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เป็นรถส่งมอบของลูกค้านะคะอ่าฟิล์มด้านหน้าจะเป็น หกสิบ นะคะเซรามิก Hi-Kool คันนี้ติดฟิล์ม หกสิบ รอบคันนะคะเดี๋ยวพาดูกันอย่างรวดเร็วนะคะ โอเคกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมมาเรียบร้อยไฟหน้าตัวนี้นะคะเป็น แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี อ่าตัวนี้ก็จะมีไฟระบบไฟเปิดปิดอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ราคาไม่เกิน หกพัน อันนี้คร่าวๆ จำไม่ได้นะคะอ่ามือจับประตูสีโครเมียมนะคะตัวกระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวนะคะสีโครเมียมนะคะเรียบร้อยตัวนี้แม็กสิบเจ็ดจริงๆหอมชอบลายนี้มากกว่าตัวที่เป็นแม็กสิบแปดอีกนะ ดูสวยอะดูลงตัวกว่านะคะแม็กสิบเจ็ดนะคะตัวนี้ อืม บันไดข้างติดตั้งจากโรงงานนะคะนี่ถ้าด้านข้างนะคะนี่จะเป็นเซรามิก Hi-Kool นะคะ อ่าหกสิบนะคะติดตั้งกันสาดของแท้จากโรงงานนะคะเรียบร้อยนะคะของแท้ Toyota เลยนะคะนี่ตัวนี้ก็จะมีอ่าถ้าตัวหลังๆนี่เขาก็จะมีสติกเกอร์ Prerunner ตัว Super Flex มาให้นะคะ อ่าด้านหลังตัวนี้ติดตั้งกล้องถอยหลังเพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นของแท้จากศูนย์นะคะด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะอ่า นี่ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลัง อันนี้ติดตั้งมาจาก อันนี้อันนี้ไม่ใช่แบบติดตั้งจากโรงงานนะคะอันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งเบ้าเลยนะคะเดิมๆจะไม่มีกล้องถอยนะคะตัวนี้ก็คือติดตั้งกล้องถอยเพิ่มถ้าสำหรับว่าตัวนี้ต้องติดตั้งอะไรบ้างสิ่งที่ต้องติดตั้งเพิ่มสำหรับบางคนเนาะบางคน ก็แนะนำถ้าให้แนะนำก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไฟตัดหมอกแต่ไฟตัดหมอกจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ขับในเมืองขับต่างจังหวัดตัวไฟ แอล อี ดี เองก็ชัดมากๆแล้วส่วนตัวหอมใช้แล้วไม่รู้สึกแตกต่างว่ามีหรือไม่มีอะไรยังไงเนาะ อืมเดี๋ยวดูนี่สีเทาดำสีนี้ค่อนข้างขายดีอะค่ะขายดีมากสีเทาดำอย่างเงี้ยสีเทาดำสีบรอนซ์ ขายดีเหมือนคนเบื่อสีขาวช่วงนี้นะคะอ่าด้านในภายในภายในนี่นี่ นี่หกสิบอ่ะให้ดูเทียบกัน ไม่ต่างนะคะจะจะจะโอเคนี่บานหน้าหกสิบ อ่าเทียบกัน โอเค พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่สังเกต อ่าตัวกุญแจก็จะเป็นแบบ immobilizer แล้วก็เป็น jackknife key jackknife key คือพับได้นะคะแบบนี้นะคะอ่าตัวหน้าจอมาตรวัดก็เหมือนกันเลย เหมือนรุ่นพี่อย่าง Fortuner เขานะคะ ก็สวยงามมากๆถ้าเป็นตัวนี้เนาะไฟหน้าก็มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยนะคะ มีจอ แปด นิ้วมาให้รองรับ Apple CarPlay ตัวนี้ยังไม่มี Android Auto แล้วก็ยังไม่มีกล้องถอย ถ้ากล้องถอยที่ติดมาจากโรงงานเลย ก็จะเป็นตัวมิดขึ้นไปนะคะ แต่เมื่อกี้ก็คือติดตั้งเพิ่มเติมได้ แล้วก็เป็นของแท้ศูนย์ด้วย รับประกัน สาม ปีแสนกิโล ถ้าตัวเป็น Accessory ของแท้นะคะ ราคาจำไม่ได้คร่าวๆคือไม่เกิน หกพัน นะคะ ทั้งไฟตัดหมอกทั้งกล้องถอยคร่าวๆจริงๆจำไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ อันนี้นี่เกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มี Eco Power Mode มาให้นะคะ นี่ลองดู ของว่าเท่านี้กำลังดี หกสิบ รอบคันอะไรอย่างเงี้ยขับไม่ไม่ลำบากมาก ถ้าสมมติว่า หกสิบแปดสิบ เนี่ยส่วนตัวไม่ค่อยชอบ เพราะว่าดูกระจกหลังแล้วมืดไป แต่บางคนชอบความเป็นส่วนตัวก็ได้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่บานหลัง อันนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะ ชอบมากๆเลยตัวเนี้ย ข้างหลังตัว Prerunner เนี่ยคือ ตรงที่วางแขนเขานะคะ นี่เขาจะมีตัวล็อกให้ด้วย ไม่ได้วางที่เบาะนะ แล้วมีที่วางแก้วสองตำแหน่ง แล้วก็ตรงข้างประตูก็มีชอบอะพี่ตัวกระบะเป็นรถที่มีที่วางแก้วเยอะมากชอบนะคะ นี่แขวนของอะไรพวกนี้ได้หมดเลย มีจุดจุดล็อกเด็กอะไรพวกนี้ค่ะ มีมาครบให้หมดเลย ตัวนี้เป็นเบาะผ้า ใครจะเปลี่ยนเบาะหนังก็เปลี่ยนได้นะคะ ก็ลองทักมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะเผื่ออยากเปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนเบาะหนังเองก็ก็ครบแล้วนะ แทบจะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดล็อกเด็กนะคะ อ่า ถ้าสมมติว่าเอารถไปเข้า car care อย่างเงี้ย มันพนักอ่ามีการแบบเช็ดถูไปโดนอะไรเงี้ย อาจจะเปิดจากด้านในไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้มาดูตรงนี้ก่อน มันไม่ได้พังนะ มันเป็นจุดล็อกเด็กก็คือให้เปิดจากข้างนอกได้อย่างเดียว อ่า เผื่อมีเด็กมีอะไรเงี้ยใช้ได้นะคะ หรือว่าไป car care มีการดึงลงแล้ว อุ้ยทำไมประตูเปิดไม่ได้รถเพิ่งออกมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาดูจุดนี้ได้นะคะ โอเค คันนี้ก็ดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะน้องหอมก็ ไม่มี อะไรมากมายเนาะพาชมรถส่งมอบ อันนี้ลูกค้าจะมาเอาพรุ่งนี้นะคะอ่า แล้วก็โปรโมชั่นหรอ มัน บอกไม่ได้อะเพราะว่าแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าวันลงคลิปนะแล้วก็วันที่ลูกค้ามาดูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ ขออนุญาตก่อนอื่นนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากวัตถุประสงค์ในการทำคลิปจริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้เชิงว่าขายอย่างเดียวนะคะ คืออยากให้เห็นว่ารถคันหนึ่งเนี่ยลูกค้าซื้อไปเนี่ย มันจะได้อะไรบ้าง บางคนเขาไม่ได้มีเวลาขึ้นโชว์รูม ไม่จำเป็นต้องซื้อกับหอมก็ได้นะคะ แต่คือวัตถุประสงค์จริงๆ คืออยากให้เห็นว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยลูกค้าได้อะไร หรือใครที่ดูเปรียบเทียบอยู่คันนี้มันมีอะไรแบรนด์ที่เขากำลังดูมันมีอะไรก็พอนะคะ ไม่ต้องด่าไม่ต้องโทรมาด่า เพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการออกแบบรถทุกคันนะคะ คือมันเสียกำลังใจอะค่ะ คือเจอมาแล้วขี้เกียจลบคอมเมนต์คือขี้เกียจรับสายแล้วถ้าโทรมาด่าว่าทำไมไม่มีอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่ารับคำ แบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่คือ เรามีหน้าที่อะไรเรารู้ตัวนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ วัตถุประสงค์คืออยากให้เห็นว่ารถคันคันนี้ราคาเท่านี้มันได้อะไรบ้าง เพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้าจะซื้อค่ายนี้หรือค่ายอื่นไม่ว่า ดูเสร็จกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก็พอ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์อย่างสุภาพขี้เกียจลบคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่สนใจจริงๆนะคะ ก็ทักเพจน้องหอมมาได้เลยนะคะ จะขึ้นเพจไว้ให้ แล้วก็ใต้ description box เนี่ยก็จะมีในส่วนของแอดไลน์นะคะ ลองทักมาคุยกันได้ค่ะ ถ้าใครที่สนใจจริงๆโชว์รูมหอมอยู่ที่สามพรานนะคะ นครปฐมสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็ไปส่งรถได้นะคะชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแถบใกล้เคียงที่มันไม่ได้ไกลมากไปส่งรถได้ แต่ถ้าข้ามภาคเลย อันนี้ไปไม่ได้ไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ ยังไม่มีบริการส่งรถนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมกัน สวัสดีค่ะ